สวัสดีครับ พบกันกับ Minecraft นะครับ ผมมาถ่ายครั้งแรก โอ๊ย กระตุก ก็ ขออภัยที่กระตุกด้วยนะครับ ก็มาถ่ายครั้งแรก ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับ สับไม้ เฮ้ย เอออ๋อ ใช่ ผมขอปรับ peaceful นะ เพราะว่าอยู่ในการสร้างบ้าน ผมไม่ชอบให้ซอมบี้มารบกวน โอเค ไป โอเค เอา seed มา ใส่ไว้นี่ อ๋อ นี่ ผมใส่ skin นี้นะ นี่นี่ข้างหลังเป็นรูป creeper ไม่รู้เป็นไรชอบใส่หูฟังแล้วมีข้างหลังเป็นรูป creeper เฮ้ย ตัดไม้ต่อไป อ๋อ เราจะสร้างบ้านแบบไหนดี อ๋อ ถามที่ยี่สิบเจ็ดวันอะไรไม่บอก ใช่ครับ ปีพศอะไรก็ไม่บอกนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาต่อกันเลยครับ แล้วเรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ก็ตัดไปตั้งนาน ลืมเลยว่าเรามาทำอะไร โอ้ย แถวนี้ต้องมีหมู่บ้านแน่เลย แต่เราสร้างบ้านกันเถอะ เฮ้ย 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 สกินน้อยปะสร้างบ้านตรงไหนดี เฮ้ย ผมชักจะไม่ชอบแมปนี้ เอาเซอร์เลปะ สร้างแบบใหม่ พิมพ์แค่ตลอดเลยผมอะเฮ้ย เปิดหรือยัง โอเค มาเร็วๆเอ้ย หิมะ จริงนะ ผมไม่ชอบหิมะกับจังเกิน ก็ ขอ ขออภัยด้วยนะครับที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมไม่ชอบโบ หิมะจริงๆโอเค เย้ โอเค ตัดไม้ ตัดไม้โอ้ย กระตุก กระตุกก็ ขออภัยด้วยนะครับ คือถ้าเสียงทีวีมาก็ ถ้าใครได้ยินนะ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเล่นเกือบหน้าทีวีเลย อยู่กัน เป็นครอบครัว ดูละครอยู่แต่ไม่บอกว่าละครอะไร ให้ทายกันดูเองนะ โอเค อึ๊บ หมู่บ้าน ปักจุนจี เฮ้ย เฮ้ ไปเลย ขออาศัยหมู่บ้าน เฮ้ย ในกล่องนั้น เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย ไปไป เราจะโกงกันนะครับ ว้าว เอาล่ะผมจะใส่กางเกงแล้ว ผมกดใส่ไงคลิกขวา โอเคเล็กบ้านอยู่ มีแต่บ้านเล็กทั้งนั้นเลย เอา อ่ะหวัดดี สวัสดี ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านครับช่วยผมด้วย โอเค วาง มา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  ตรงนี้ ขอละกันนะครับ เกมรู คีป อินเวนทอรี่ ทู ไม่ให้ของตกนะครับผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบของตก อืม Browse ก็ขออนุญาตเซฟ เอ้ยไม่ต้องหรอก ไป เฮ้ย แปด กด เฮ้ยทำดาบ เฮ้ยไม่ต้องหรอก มาก้า โอเค ตัดไม้ ไม่ไม่ไม่ขุดดิน หา แร่ ว่าแต่ไปทำเถอะ ไม่อยากใช้ ทำไมผมต้องทำเสียงงั้น ไม่รู้สิ โอ้ยน้ำมูกไหลก็ ทำช่วงเป็นหวัดครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ ไอ้พวก เอ็น พี ซี นี่ก็ เดินผ่านอยู่ได้ ไป กระข้ามกระบองเพชร เจ็บเลย ไป ไป ใครมีหินบ้างบริจาคให้ฉันที กด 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 อุ้ยนึกว่าอะไร อุ้ย นึกว่าอะไรจริงๆ ไอออนไง เราเล่นไอรอน โชคดี ที่มี pickaxe iron โอ้ไม่มีท็อตเลยอ่ะ ไปเอากองก่อน โดวาคิงกอง ผมชื่ออะไรผมไม่บอกนะ ไป ขอกองหน่อยนะครับ โอเค ไป โอ้ย ถ้าได้ยินเสียงละครก็ขออภัยนะครับ ก็คือ เออเออ ก็จริง อ๋อ ไม่มีอะไรครับ พูดเล่น ไม่เป็นไร เผื่อจะไอ้นี่สองอันก็ วางไว้ตรงนี้ โอเค ว้าว แบ่งออกมา ก็ขอให้ได้มั่งเถอะ อ๋อสวัสดีคุณหมอ ผมจะจบตอนไหนก็ไม่รู้นะ ทวนครับ เมื่อกี้มัน ตัดไปเอง แล้วมาตัดต้นใหญ่ทำไมเนี่ย เออ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ โอเค อุ๊ย ถอนเกงกัน โอเค ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย